สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ สวัสดีชาว Badness Gamer นะฮะ วันนี้ก็มาพบกับเกม คอม คอมเพี้ยอะไรแล้วนะ อ่านอ่านไม่ออกนะตั้งแต่ตั้งแต่เล่นตอนนั้นมาก็กูก็ยังอ่านไม่ออกอีกเหมือนเดิมนะฮะ ก็เป็นเกมนะหลอนอีกแล้วนะฮะด่านสองนะครับผม อ่าหลังจากที่ด่านแรกจบไปนะ โดนไอ้เหี้ยโรคจิตโยนเราลงมาจากตึกนะฮะ นะเอื้อที่บอกว่าแม่งเอาปืนลูกกระสุนปืนมาจากไหนนะที่ปืนเราเป็นหมันนะฮะปืนเราไม่มีโรค แม่งก็ไม่เชื่อเรานะฮะแม่งเร็วจริงๆนะครับผมด่านสองนะฮะรอโหลดหน่อย โอเค อ่าหลังจากที่เราตกตึกลงมาหัวแดะหัวหัว หัวกระแทกพื้นนะฮะ เอ้ยตกลงมาตัวกระแทกพื้นนะฮะ เราก็ตื่นขึ้นมาบนเตียงเนี่ยเอ้ยตื่นมาบนโซฟานะฮะ เฮ้ยกูอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ห้องน้ำอยู่ไหน กูอยากฉี่ ไม่เอาดีกว่าเปิดไฟดีกว่ามองไม่เห็นไฟไฟเออ ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะนี่เราเนี่ย โอ้หนวดเขาไม่มีโกนหมดแล้ว เออเบื่อ เฮีย ตัวเฮียแล้วเมื่อกี้ ไม่ร้อนเหรอนั่นอะ ไม่ร้อนเหรอวะนะดูเขาใส่เสื้อดิฮะ กูใส่นิดนึงก็ร้อนนะฮะ
Hello, Ethan.
ฮัลโหลอีเธนเฮ้
Who are you?
นายเป็นใคร
What is going on? Calm yourself.
มึงทำอะไร อ๋อไม่มี อะไร
My name is Malcolm Van Horn.
ฉันคือเวลฮอ ร์
I was a great friend of your father's.
ฉันรู้จักพ่อมึง
Yes, I remember you.
ใช่ใช่ฉันจำคุณ ได้
A long time ago, but why are you here now?
ที่คุณต่อยหน้าพ่อฉันใช่ ไหม
Last night.
ใช่เมื่อ คืนต่อยไปเต็มๆเลย
Well, I was nearby.
แล้วก็โดนจับ
An unfortunate scene.
ด้วย
You
ตอนนี้ฉันกำลังหนี
did your best, but it could not be helped.
ตามจากการ หนีจากตำรวจอยู่
The detectives.
ฉันก็เป็นตำรวจ นะ
They're dead.
ไม่เป็นไร นายมาแค่ตำรวจกากๆคนนึง
Shot with your weapon. And you will be blamed for their deaths.
กากมากๆเลย
Ridiculous. I'll just tell them.
ทำไม คุณถึงด่าว่าผมกากก็นายกากนี่
What? Tell them the truth?
นายดีดีนายเก่งตรงไหนเหรอ
They have already decided the truth.
โอ้โห กุ้มเลยนะโดนด่ากากอีก
This is insane. I can't just give up the bureau.
ทำไมว่าผมไม่ เข้าใจ
It's already been taken from you.
ก็นายมันกากไง
Now join me and help yourself.
นายเก่งใช่ไหมล่ะ นายเก่งต้องแสดงให้ฉันดูสิ ไหนใครครับ ขอประตูนะฮะ เปิดประตูซะนี่นี่เป็นตำรวจชิบหายแล้ว
Take your bag and head across to the metro station.
เราต้องหนีแล้ว ล่ะคุณตำรวจกาก
I'll meet you later.
ไอ้เหี้ยให้กูโดดลงไปเหรอ เปิดประตูซะ นายมันแค่ตำรวจกะอะ เฮียนั่นใคร เฮ้ย เฮีย
Ethan, you must trust me.
ลงข้างล่างซะ
I am here to help.
ไม่งั้น
Now go.
เร็ว ลง จะดีมากนะฮะ ถ้าแม่ง skip ฉากได้นี่กูไม่อยากดูเนี่ย โอเค ลงมาแล้วนะฮะ
Uh, I'm sorry, officer.
Save checkpoint นะครับ
Me from sleep. No, I
point save แล้วก็เดินไป
don't know where Mister Thomas is.
นะฮะ
What's your business here?
ยี่นั่นอยู่ไหนนะ ที่มาพูดกับ เรา
My name is Malcolm Van Horn. I'm an old friend of the family. He invited me to stay here, but he must have forgotten I was.
Old friend the family เป็นเพื่อนเก่าของครอบครัวเรานะฮะ เออ ดึงมาให้หลุดนะฮะ โอเค ไม่เอาอันนี้นะฮะ ต้องใช้นะ ต้องใช้นี้แล้วก็นี่มาตรงนี้แล้วก็คลิกซ้ายแล้วก็ตี ตี ไอ้สัส ตีนะฮะ แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ โอ้ มีรถไฟ กระโดดขึ้นรถไฟ กระโดดขึ้นรถไฟ อ่า นะครับ วิ่งไปนะฮะ เฮ้อ อ่า หลอนอีกแล้วนะฮะ เราหลอนกันอีกแล้วนะครับผม มันถ่ายรูปใครอะ ถ่ายรูปตัวเองเหรอ ถ่ายรูปตัวเองนะฮะ โอเค เฮ้ย กดทีนะฮะ มาแล้วก็ยืนถ่ายนะครับ โอเค ถ่ายแชะนะฮะ เยี่ยมมาก เดี๋ยวแฟนเราก็จะดูนะฮะ แฟนเราก็ดูนะฮะ แล้วก็รอให้แฟนมันพูดเสร็จก่อนนะฮะ
Thank God. I thought they would have suspended my lab access.
ใช่ นี่คือรูปของฆาตกร
I didn't kill those guys.
โอเค นะฮะ ฉันอยากจะฆ่ามันมาก มันจับฉันโยนลงมา นายฆ่าไม่ได้หรอก เพราะนายมันก็แค่ไอ้กากตัวหนึ่ง นายมันแค่ตำรวจที่กากๆ ไอ้สัตว์นี่ไม่จบอ่ะเนี่ย
Understood. So, what about the photos?
ไม่จบนะฮะ ไอ้เหี้ยด่าเรากาก เราจะกลัวอะไรก็นายกากจริงๆนี่นะ ไอ้สัตว์ หนูนะหนู กูอยากฆ่าหนู หนูมา ไอ้เหี้ยหนู ต่อยกู ต่อยกู ไปไหนละ สัตว์
From within the metro station?
ยิ่งเล่นยิ่งหลอน เกมแม่ง ยิ่งเล่นยิ่งหลอน นะฮะ โอเคฮะ ผ่านแล้วแล้วไงต่อ กดทีนะฮะ เพื่อส่องหาเลือด โอ้ กดทีอีกทีนึงนะฮะ เพื่อเอาเครื่องเฮียอะไรไม่รู้นะฮะ เอ้ย เครื่องอะไร มันเป็นการตรวจเลือดนะฮะ กดคลิกซ้าย จ๊าบ โอเค สแกนเลือดนะฮะ อ๋อ เก็บตัวอย่างเลือดนะฮะ มันคืออุปกรณ์อะไรวะกูอยากรู้มากนะ อ๋อมาเก็บไว้ในกระเป๋านะพระเอก
So wait, these photos were processed here, somewhere within the station.
อ้าว C สี่สิบเอ็ดนะหวยออก C หนึ่งนะ <laughs> อ่าโอเค อืมไปไหนต่อ อ๋อเห็นละ พี่ผมเห็นแล้วพี่พี่วิ่งมาเลยพี่มาเร็ว ผมรอพี่อยู่มามา วิ่งมา ตีใครพี่ ตี ปึ๊บ เออมามาพี่มา เจ็บเจ็บเหรอมึงเจ็บเหรอ เจ็บเหรอ เจ็บเหรอมึง เจ็บเหรอต้องเจอท่า นี้แอนแนน ขึกคอหักไป โอเคนะฮะก็เดินไปแล้วก็กดกดคลิกซ้ายนะเพื่อตีอีกดึงออกมาดึงออกมา เปิดประตู เปิดประตูขึ้นไป โอ้ save นะฮะ อ่าเสียงอะไรฮะไม่เป็นไรนะ ท่อแป๊บนะ ไม่เอากาก ตู้ตู้ ตู้คอนเทนเนอร์โอ้เฮ้ยโอ้โห ไปดึงมาทำไมลุงลุง ลุงลุงโอ้โหเอาตีกันเองเอาลุงตีกันเองเอา โอ้ตีตีทำไมลุง ลุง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  ลุง ลุงโหดลุง เอ้ย โอเคนะอันนี้คือเก็บของไม่เก็บนะฮะ เดินมาตรงนี้เปิดประตู ทุบซะทุบซะ ประตูมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเหรอปืนเยี่ยมมากเก็บปืนแจกๆเช็คกระสุนหน่อยมีสามนัดนะฮะ อ่าเฮ้ยสามนัดก็ยิงคนตายนะฮะ เปิดประตูไป ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะโอ้ไฟเทคนะฮะ ขึ้นไปนะฮะ ลูกถีบนี่ลูกถีบมหาปลัย กระตุกกระตุกนะกระตุกนิดนึง เดินมาทางนี้ทางนี้คือท่อแป๊บนะ อ่าเปิดประตูไป อันนี้คืออ๋อที่เชื่อมไฟ มืดแล้วนะ มืด มืดตื้อตื้อตื้อ ตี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  ใครโทรมาอีกโอ้
This is Thomas.
It's Van Horn. Listen and be quiet. I don't have long. The police are now searching, or more properly destroying your apartment.
อืม
They seem to have no faith in your innocence.
ไม่อยากจะฟังพวกมึงคุยกันเลย
But I am innocent.
I know that.
I know is it oh you must อะไรเนี่ย one
You have a special
you have a special
very few of us
อะไรทา a gift very
discuss this fully, but
we have the time to อะไรอ่ะแปลว่าอะไรวะเนี่ย this family นะแปลออก family คำเดียวนะ โอเควิ่งขึ้นไปนะฮะ ขึ้นมาแล้ว checkpoint นะ ต้องใช้ค้อนตีประตู ตรงนี้เป็นตู้ขายน้ำ อุ้ย อืม อะไร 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 คิดว่ามาตอนเราไม่รู้ตัวสิ อ่า ตรงนี้เป็นห้องอะไรฮะเนี่ย เปิดไม่ได้นะ เราก็ต้องเปิดห้องนี้ไป โอเค เป็นแม็กก่อน ดูแม็ก อ่า มีกระสุนสองนัด โอ้ อันนี้ตี เอ้ย ไม่ ตีกระจกแตก อ่า เก็บยา เก็บยา เสียงอะไรเอ่ย อ๋อ เสียงทีวีนะ เสียงทีวีซ่าๆ แล้วก็ตีทีวีเดทีวีหรือก้อนอะไรวะ โอ้ เป็นก้อนเนี่ยทีวี มึงโบราณโบราณ เปิดประตูไป ตรงนี้มีอะไรไหม เปิดประตูไม่ได้ ลงไปข้างล่างนะฮะ อ่า ลงไปข้างล่าง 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 ลงไปข้าง เฮ้ย เฮ้ย หวัดดีพี่ อะไร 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 จะหนีเหรอ จะหนีเหรอ ใช้ตีหัวแตก อ่ะ เวพเพน ตี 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 แขน แขน มีปืนพังด้วยนะฮะ เนี่ย มีปืนพังด้วยนะ มีปืนพัง เฮ้ย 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 มาดิ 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 เฮ้ย ปืน ปืน no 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 อุ้ย โดนยิง เฮ้ย ปืนลูกซอง ทำไมถึงไม่บอกว่ามีปืนลูกซอง มึง มึง ป้าง แกกแกก ด่ากูฟักเหรอไอสัตว์ เก่งนะดิ มึงด่ากูฟักอ่ะไอสัตว์ เก่งใหญ่เลย ฮ่าฮ่าฮ่าเปิดประตูขึ้นไปนะฮะ เออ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 เฮ้ย อย่าหลอน มึงอย่าหลอนตรงนี้ เอ้ย ใครวิ่ง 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 ใครวิ่งไปไหน อย่า อย่า เอาตีกระตุก กระตุกอีกแล้วนะ เก็บเลือดไม่ได้นะ ต้องเอาค้อนไปใช้เนี่ย โอเค ค้อนนะครับ ปืนช่างแม่งนะ เอาต้องเอาค้อนไปใช้นะ ไม่งั้น เราก็จะไม่ผ่านนะ อ่า อันล็อกนะฮะ โอเค เปิดประตูไป อ้าว แน่น เอ้ย ตีไม่โดน เอา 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 เอาไปดึงอะไรของเขามานะ อื้อ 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 อ่า บิน บิน ผมอยากให้คนไทยบินได้ ตี โอ้โห ตีกูโดนอีก ตีกูเหรอ มึงตีกูเหรอ แลกกับกูดิ แลกกับกูดิ ใครแรงกว่ากัน เก็บเลือดก่อนนะ โอเค แน่แน่ตี ตี เก่งใหญ่มึง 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 สัตว์ยิ่งหลอนๆอยู่ โอเค ใช้ค้อนตีนะฮะ เปี้ยงนะฮะ หลุดแล้วนะครับผม เปิดประตูนะ เออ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 มือ มือคน เฮีย โอ้ ค้อนดีกว่านะ ตีหัวแบะเลยนะ ตีทีเดียว แทบจะด้องนะฮะ เปิดประตูไป ลงไปข้างล่าง เอ้ย มีเสียงมีเสียงใครนะฮะ มึง ตี โอเคนะ เสียงแม่งน่ากลัวนะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนกูเห็นเงาคนนะ อยากจะเดินไปทางสว่างนะ แต่ทางสว่างไม่เปิด เราต้องไปทางแห่งความมืดมิดแทนนะครับ เปิดประตูไปเนี่ยฮะ โอเค เปิดประตูมา ตี
Thomas speaking.
อ้าว กิ๊กโทรมาแล้วนะ
How do you know this number anyway?
กูอยากรู้มึงเอาโทรศัพท์แนบหูก็ไม่เป็นใช่ไหมเนี่ยเฮียต้องเอาโทรศัพท์มา ต้องมาถือดูอย่างเงี้ยเฮียมากนะฮะ ก็ต้องฟังมันไปนะฮะสกิปก็ไม่ได้
My potential?
วางก็ไม่ได้ เฮียจริงๆเลย นะครับ มันก็ว่า เอ้ยนะครับ <laughs> นะครับ มันก็วางไปนะ มันก็คูดไปนะ ห้าโมงแล้วนะ ห้าโมงสิบนาทีเนี่ย จริงๆเลย ห้า โมง
Again with the instincts.
Gain with the end stick นะฮะ อืม โอ้เร็วเฮ้ย กูขี้เกียจฟังพวกมึงพูดกัน กูกลัว และที่นี่คือจะเป็นที่ไหนวะเนี่ย อยากรู้มากนะที่เรามานี่ เหมือนจะเป็นสถานีรถไฟนะ เหมือนมีรถไฟวิ่ง อ่านนะครับ นี่อ่ะเหมือนหัวลำโพงบ้านเรานะฮะ เหมือนนะฮะ อ่า ลงฟึบ อัพชา อ่า โอเค